เป็นเศรษฐีเมืองไทย อ้ายเป็นเศรษฐีเมืองไทย ขายลำไยได้เงินเจ็ดกระสอบ ขายเห็ดถอบได้เงินสามแสน ขายหอมแดงได้แหมสองแสนสี่ ขายลิ้นจี่ได้แหมสี่แสนสอง ขายมะตื่นดองได้แหมสองแสนแปด อ้ายขายแกบได้แปดแสนเจ็ด ขายไข่เป็ดได้แหมเจ็ดแสนบาท ซื้อผักกาดไปขายในเมือง ขายถั่วเหลืองได้แหมแสนกว่าบาท เอาไปฝากตะว่าไปทอนทรายนี้สห